ครับ มาพบกับผู้เฒ่าเล่นเกมนะครับ ก็กับปืนตัวนี้เลยครับ M96 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ใช่ครับผม M96 ครับผม ข้อดีครับ ยิงเป็นชุดครับ คล้ายๆ F16 นะฮะ แต่ข้อเสียคือแต่งได้แค่แมกกาซีน แล้วก็ใส่ลำกล้องนะฮะ แล้วก็ติดพวกไฟได้ แต่ส่วนมาก พวกเลเซอร์ผมไม่ค่อยติดหรอกครับ คราวนี้มันติดกระบอกปลายเก็บเสียงไม่ได้คือปืนเนี่ย บอกได้เลยว่า คุณต้องลุยครับ มันต้องลุยก็คือ แต่ว่าถ้าอยู่ในทีมอาจจะทำให้เพื่อนไม่ค่อยพอใจได้ แต่คือผมจะเล่นนะฮะปืนนี้เพราะว่าผมได้มานะครับ ผมอยากจะมาให้ดูกันนะครับว่าตะกี้ก็เล่นจัดอันดับมานะฮะ บางทีก็ได้คู่ครับ แต่ว่าบางทีก็ได้เดี่ยวครับ แล้วแต่ก็จะให้มา ก็เล่นมาตั้งแต่เย็นนะครับ จนจะเช้าแล้วครับผม <laughs> โอ้ย อันก็ได้เกมแล้วเล่นจนไม่ได้พัก แต่เวลานอนกลางเว้นก็นอน นอนครับ นอนอีหลีครับ นอนเอาเป็นเอาตายครับผม ลุกเข้ามาเยี่ยวอย่างเดียวครับ ข้าวปลาอาหารไม่ได้กินนะครับ พี่น้อง พ่อหัวสุกใส่ที่นอน อาบน้ำเสร็จสุกใส่ที่นอนก็อ่ะยังหายมาคนหนึ่งไปอยู่นี่เบ้ยผมสีทองพร้อมเว้ย อินโดนีเซียเว้ย แต่หมอนี่คือเข้าใจ จัดทรงผมกับผิวสีเขาคือประเทศเขาเป๊ะนะ ผมเห็นคนอินโดนีเซียส่วนมากกับบางคนก็มักย้อมผมสิละ เห็นในคลิป YouTube <laughs> จักเขามักเขาหรือว่าผมบ่ฮู้นะ อันนี้ผมก็แค่สันนิษฐานแต่ว่ามันก็คือทรงเขาอีหลี แต่ข้อยเนี่ยบ่ได้ดำคือตัวละครนะ แต่ผมมักว่าหน้าตาแบบนี้มันแบบคือพวกทหารบักไอ้มืดไหม ท่าทางมันจะแข็งแรงบึกบึนนะก็เลยเลือกตัวนี้ เจ้าของเนี่ยบ่ได้ดำคือสิหรอกเอ้ยอย่าละเว้ยมีปืนโหดเว้ยไปทางไหนเฮ้ยตะกี้ก็อันผาดโผนครับ อินโดเหมือนกันครับ ตัวดำปีเลยครับ แต่ผมไม่สีทองจะแม่นเพิ่นผาดโผนหลายเลยเพิ่นแลนอันนี้เรียนจัดอันดับครับผม กุญแจเขาก็ให้ดีๆมาเลยครับแต่ส่วนมากผม ขายกินครับ คิดเบิ่ง มันน่าคุ้มค่านะ คือว่า ดอกหนึ่งอะ ชุดหนึ่งอะครับสีทองครับกุญแจนะ โอ้มันหล่อไป 20,000 กว่าครับ หล่อกันตาหล่อใจกัน ผมก็ว่าโอ้ย เอาเด้อนี่อันนี้คือสิเข้าท่าเว้ย เก็บไว้ก่อนกันพลาด ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมีโอกาสเลยครับ สีม่วงๆเนี่ย แต่ก่อนก็บ่เก่งดอก อันเล่นบ่อยๆโดนปล้นนำแน่ก็สังเกตสังกาเบิ่งกับเขา ไปไสน้อพนมอินโดนีเซียเฮา เธออยู่ไหนโอ้ เป็นแลนไปพุ่นเด้พี่น้อง แลนต่ำมาอยู่ขนาด ส่วนมากผมก็สิแล่นเข้าไป แถวๆนี้ครับแต่บางนี้มันไปพุ่นเลยครับข้ามไปฟาร์มครับ อันนี้ตัดยาวครับ หมอตัดยาวครับบักนี้ เข้าเองนี่อยู่จั่งซี้ มื้อนี้เอ้าไปซ่อนตัวบ่ได้ครับเพราะว่าปืนตัวนี้ครับ M69 นี่ บอกได้เลยว่า เสียงกระหึ่มครับ ผมเล่นมาเนี่ยโอ้ยอมรับเลยอิหยังเนาะน่ะสีม่วงๆ อิหยังน้อเดี๋ยวยังบ่ได้อ่านบ่มีเวลาอ่านอันนั้นบ่เอาดอกเด้อ เพราะว่าเคยเอาแล้วมันบ่มีค่าเท่าใด จำไม่ผิดว่าท้ายรถจะมีของนะครับ อีหลีครับ ท้ายรถครับ ท่านอย่าลืมนะครับพี่น้อง ผมเข้าไปในบ้านหลังนั้น โคตรอึดอัดเลยเอ้ยไปเก็บระเบิดแน่ก็ดีเว้ย เป็นไปได้ไหมที่เราจะเก็บระเบิดแล้วเราก็วิ่งหนี มันจะหมูเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นแหล่งนักฆ่าสังหารครับแถวนี้ครับ เอ๊จัดอันดับนี่คือสมบัติหลายแถววะ กระติกน้ำตะกี้นี่ก็บ่แม่นถูกๆเด้อก็ราคาดีเด้อกระติกน้ำเจ้าแต่ยังข่อยโอ้ยปืนนี่บ่ หมวกข่อยมีแล้ว ปืนนี่บ่ติเฮ้ยแต่ปืนนี่แต่งได้เว้ย แต่งดีเว้ย เอาไปก่อนเว้ย ถึงมันจะไม่ใช่ ภารกิจของเรา นั่นอเมริกาอเมริกาอีกแล้ว จัดอันดับ ข่อยว่ามันน่าสิคนบ่ค่อยได้เป็นทีมหลายแล้ว บ้านหลังนี้ส่วนมากน่าจะเป็นคอมครับ แล้วก็เราต้องเผชิญกับพวกแก๊งแฝงครับ มาทำภารกิจครับ โอ้โห ก็โอเคครับ ให้ปืนให้อะไรแต่ว่ามันไม่ work ครับสำหรับข้าพเจ้าแล้วอยากได้ทางออกที่ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าเล่นมาจนปวดส่วนแล้วครับ ผมไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห พี่น้องที่บอกว่า โอ้กว่าจะสอนของเลย กระสุนครับกระสุน กระสุนมันล่อใจเหลือเกินพี่น้อง โอ้โห นี่ นี่ รู้จ้ารู้จ้ารู้จักจะจนนาย การเอากระสุนเข้าไปตรงแมกกาซีนมันค่อนข้างเสี่ยงครับ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ ว่าอันนี้รักอะไรนะพันกว่าไว้หลายก็ตรับเพจกูว่านี่ไปเถอะเอ้าอย่าไปหามองทางอื่นเถอะพอแล้วครับนี่เราต้องหาทางเอาตัวรอดจากแถวๆนี้ให้ได้ ผมว่าผมย้อนกลับไปดีกว่าครับ ใครขวางก็ต้องเจอกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอย่างเสียแล้ว โอ้ข้างบนยิงกันแล้วครับเฮ้ยเสียงกระสุนมันอยู่ไกลๆเลยฟิตฟิตฟิตไปอยู่โอ้หมอนี่อินโดนีเซียนี่คือสิขอโทษนะเพื่อน เราทำภารกิจ <laughs> ขอโทษนะ อย่าโกรธกันเลยนะเพื่อนนะ ไม่โกรธหรอกไอ้กล้วยไอ้ติวาที่ <laughs> จับซื้อกล้วยเด้อบักลา <laughs> มาแก้แค้นเอาเด้อมึงอาจจะเคยฆ่ากูแล้วก็ได้ไผสิไปฮู้กูก็จำบ่ได้ซื่อๆอาศัยขอแก่อางไว้เรื่อยๆเด้ขาเขาช่วงเขาชุลมุนอันทรัพย์สมบัติเขาผมคงบ่เอาแล้วครับ เพราะว่าผมนี่บอกตรงๆตอนนี้ไอ้ยะครับ เต็มเป้ครับ ผมเป้าหมายก็คือทำไงผมจะรอดกลับไปบ้าน หาลูกหาเมียได้ บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้โคตรเสี่ยงเลยครับอุ๊ย หมดแม็กครับพี่น้อง เดี๋ยว โอ้โห กำลังเพิ่งพูดแบบ ซอยกูแน่ โอ้โหตะกี้ยิงหมดแม็กครับ ผมว่ามันก็เจ็บหนักครับเบิ่งแล้ว ผมยังเจ็บหนักเลยครับโอ้โห ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าพี่น้อง ตอนนี้ต้องรักษาตัวเองด่วนครับ ต่างคนต่างก็โดนหนักครับ แต่ผมก็ ยิงไม่หมดแม็กจริงๆอ่ะ โอ้โหแขนสั่นแล้วครับพี่น้องโอ้โห เอาเฮ้ย กลับไปหาลูกเมียเว้ย โอ้หนักนะครับนี่ ปางตายครับ ถ้าผ่าตัด2 รอบนี่คือหนักจริงๆครับ ประมาทไปหน่อยครับ อันนี้คือประมาทล้วนๆเลยครับ พี่น้อง คือบอกเลยว่าประมาทอีหลี ผมโมโหเลยว่ามันอยู่ข้างหน้านี่แล่นเข้าใส่อย่างเดียวเลย มีแผนกซ้ำเติมครับ มีแผนกมาซ้ำเติมครับพี่น้อง ผมขออนุญาตนอนนิ่งๆก่อนนะครับ ผมเจ็บหลายครับ ผมว่า ไม่รู้นะ กี้ถ้าวัดใจกันนะ น่าจะเจ็บไปหนักเหมือนกันครับบักขนาดนะครับ ผมโมโหเราเป็นไผ จัดเป็นเซตยามาเลยไป ไปเว้ยข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน เขาก็โมโหเว้ยว่ามันโดนบ่ แต่รู้สึกว่ามันซบมันนะ แต่ตอนนี้ขออนุญาต ใช้เสียงเงียบๆเพราะว่าปืนเฮามันบ่เงียบนะ ตายครับพี่น้องตายอีหลี โอ้หมอก็คือสิโดนหนักครับผมก็ยิงไปเต็ม เห็นบ่การยิงอะกระสุนออกโป๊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 กออกเลยครับ ตายครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ตายนี่มันมาซ้ำผมแล้ว โอ้ผมมาขาเสี้ยนละมั้งว่านี่ โอ้โห อาวุธเต็มครับเต็มกระสูบครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาไหนนะครับเดี๋ยว นี่ครับราคาแพง บอกเลยว่า ไอเนี่ยราคาแพง เฮ้ยเดี๋ยวกูเบิ่งก่อนมันมียาพอ มึงก็จะเฝ้าเร่งเล่ากูได้เจ็บ หมูอยู่ว่าเจ็บโอ้ ใจเย็นๆเว้ย โอ้โหยาบัสต็อกเลย สมบัติก็อยากได้ยาที่กันเนี่ย ตอนนี้ยาครับสำคัญที่สุดครับ โอ้ขอบคุณ ทีมงานนะครับ มีน้ำก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขามากี่คน ตอนนี้ก็คือ บอกเลยว่า ยาเท่านั้น ฉันต้องการยาเท่านั้นโอ้หมอคือเจ็บไปหลายเว้ยเตรียม อันเป้กลับบ้านเว้ย โอ้เรามียาอีกหลอดนึงครับลืมไปครับ เรามียาครับ โอ้ ยังกินได้ปะกินได้กินได้เอาปืนไป แต่เอ๊ะไอ้นี่3 อันเหรอ เยอะๆไม่รู้ว่าอันใหญ่หรือเปล่านะครับ มันจะให้ผมหรือเปล่าเท่านั้นแหละผมโมโหดิผมอยากเอาไปถึงมัน บ่ให้นี่ผมว่าประเด็นเนี่ย ผมว่า เอาแค่นี้ดีกว่า อันนี้จะคืนเอาไปก็คือไม่ไหวครับ ไป ฉีดรักษาตัวไว้ มันยังแดงอยู่ แต่แลนขึ้นจะเจ็บอยู่ มันวัดใจแล้วพี่น้อง เบิดแล้วยากับเบิด หมอคือที่รักษาไปเต็มสูบครับเบิดแล้ว อเมริกาป่ะท่าน โอ้น้องสาว โอ้โหสูงครับ โหยละว่ามันเจ็บ กูก็จักทีจังได้ มันต้องหนีกันเลยเฮ้ย ไปให้รอดไป ไป ถ้าบ่ตายซะก่อนเด้อ โอ้โหช่วงนี้ไอ้นั่นก็แน่ครับอินโดครับ ผมยานอย่างเดียวครับยานโดนสวนแถวๆเนี่ยครับ ผมมาเอากล่องยาก่อนครับ ไม่รู้ว่ามียาฉีดอะไรหรือเปล่า ขอหน่อยเถอะครับหมอ ได้โปรดโอ้โห ได้โปรด Subscribe ผมหน่อย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห อย่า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  เฮ้ย ตกใจครับ โอ้เกือบได้ ตกใจครับ พวกเดียวกันครับมาหายาป่ะครับ ปากก๊อตเรามีเยอะแล้วครับตอนนี้เราต้องการยาสาร แก้ปวดได้ยิ่งดีครับ เรามีกุญแจ โอ้โห โอ้ยาจะมันหลายเว้ย มีแต่สไลด์ครับโอ้ กูมาหายาเว้ยกูเดี๋ยวมาหาสไลด์เฮ้ย ว้ยมีแต่ผักกอดเท่ ขอยาเขาเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ยมันได้ยาไปเลยเฮ้ย ไป มึงก็ไม่ได้ซอยกูดอกขามึง เฮ้ย ลงเลยวะ โอ้โห เกิดมันก็น่า
Retreat!
ถอยเว้ย คือ เอาพงตรงนะครับ สิ้นคิดแล้วครับ แสดงว่าบาดเจ็บกันเยอะครับ มันก็บาดเจ็บครับ โอ้โหพี่น้องเฮ้ย กูก็ หูอยู่ ว่าแลนมันเจ็บแผล มึงก็กัดเขียว ลูกผู้ชายลูกผู้ชายทนเว้ยเว้ยว่าซั่น ลูกผู้ชายตัวละครหรอกพ่อมึงตายสัตว์ อ้าวมึงรู้ได้ไงพ่อกูตายสัตว์กูนี่แหละพ่อกูตายแล้วไอ้เหี้ย ไปกันครับ ตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มีอย่างเดียวคือ เดี๋ยวครับบักอินโดตามมาบ่ ขอเช็คแผนที่กัน ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเราไม่ได้ครับ ไม่ได้ต้องไปอีกครับโอ้ยบาดเจ็บอีก บาดเจ็บอย่างหนักอีกแล้วครับ slow motion อีกแล้วพี่น้อง ตามมาอีกแล้วกู จะเข้าขอบ ไปกูซะเลยนะ เดินบ่ไหวซะจังซั่นละเอาละมึงเอ้ย ทีมงาน ตัดกำลังกูแล้ว เสียงครับ เสียงครับ โอ้โห กูว่ากูจะเจอเด้อ คงจะไม่ได้อะไรไปง่ายๆแล้วครับ ดูแล้ว จังไหนวะ กูมีระเบิดเหลือแล้วเนี่ย นี่แหละ คือสิ่งที่ผมเหลืออยู่ครับ มันมาจากทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าข้างหลังนะ มันจะเล่นย้อนหลังผมบ่คะเนี่ย ยาก็ใช้ไม่ได้ผลครับ เห็นบ่ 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 มันบ่ไปเฮาง่ายๆเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ มันจะปล่อยเฮาง่ายๆเด้ มันมีนี่เด้ โอ้ จักสิวนไปทางไหนเว้ย เจ็บหลายแท้ๆเว้ย โอ้ หนักครับ บอกเลยว่าหนักมาก แต่ก็เคยหนักกว่านี้ครับ ทีมงานเอากูชิบหายเลยหาแม่ง โอ้โห คักแท้พี่น้อง ผมว่ามันเห็นสมบัติในตัวผมหลายครับ ชุดนี้ กะว่าถ้าได้ไปนี่คือ ดีไม่ดีนะครับ ส่งลูกเทอมแรกได้เลยครับ โอ้ ถ้าไปกินเหล้าก็ ถ้ากินเหล้ากินเบียร์ก็ประมาณ โอ้ กินกันทั้งหมู่บ้านเด้อ หลายหมื่นน่ะเด้อ เอา เอาจักหน่อย นี่แหละ ไอ้ตรงที่เขาไฟแนนซ์นี่แหละ ไอ้ไฟนอลเนี่ย มันเสียวเหลือเกิน ถอยหลังเข้าดีกว่าเว้ย อย่างน้อย ตายแบบสมศักดิ์ศรีเว้ย นอนดีเว้ยเนอะ นอน นอน โอ้ย เอาละ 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 80% แล้ว 80% แล้ว หัวใจ เอา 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 อึดเอา อึดเอา ผู้ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชาย อึดเอา โอ้ย <laughs> โอ้ย สถิติสวยครับพี่น้อง <laughs> ฆ่าอันมืออาชีพไปสองครับ ฆ่าผู้เล่นเกมจัดอันดับนะครับไปสอง แล้วก็ฆ่าบอทไปสามครับ ถือว่าก็สวยงาม ผู้ใดโดนฆ่าก็อโหสิกรรมให้ลุงเด้อ เอ้า บักนี่คือตัวเปล่าเหล่าเปลือยได้จังใดล่ะ เป็นจังใดครับ ได้ยินเสียงเห็นบ่ สามารถถลกหนังระดับมืออาชีพครับ ต่อกรกันระหว่างกอไม้เลยครับ ซัดเข้าหมดแม็กครับ ก็คือชั่วโมงนั้นน่ะมันต้องตัดสินใจแล้วครับ รักษาตัวจักหน่อย โอ้ สังเกตเบิ่งถ้ารักษาเองนี่ใส่ของหลายหลายเด้ แต่ถ้าเกิดรักษากับมันนั่น บางทีก็ 300 400 บ่เท่าใดดอก โอ้โห พี่น้อง บอกได้เลยว่า งานนี้จะมีการตัดทรัพย์สมบัติออกเปล่า ผมต้องมาลุ้นอีกนะครับ โชแวบ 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 โอ้โห ครบครับพี่น้อง ครบ ครบ ครบจริงๆ โอเคครับ ขอลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ